สื่อธรรมะพ่อครู ตอนทำไมนักบวชอโศก ไม่โกนคิ้ว 31 กรกฎาคม 2560
พวกลูกสงสัยว่าทำไมสมณะและสิกขมาตุที่นี่ไม่โกนคิ้ว แต่ด้านนอกเขาต้องโกนคะ ยังมีเด็กๆพวกเรายังสงสัยอยู่นะอ้าวก็อธิบายสู่ฟัง พระที่นี่สมณะที่นี่สิกขมาตุก็ตามไม่โกนคิ้วก็เพราะว่า หนึ่ง เราทำให้มันตรงกับ กฎหมาย เขามีกฎหมายของบ้านเมืองอยู่ว่าอย่าไปแต่งกายลอกเลียนพระ ที่ไม่ใช่พระของเถรสมาคม และไปแต่งกาย เหมือน ท่านโกนคิ้วก็โกนอย่างท่านท่านนุ่งห่มอะไรก็นุ่งห่มอย่างท่าน มันผิดกฎหมาย เราก็มาเจตนาไม่ทำให้ผิดกฎหมาย ท่านโกนคิ้วเราก็ไม่โกนซะ ท่านนุ่งห่มสีเหลืองเราก็นุ่งห่มสีกลักซะ ท่านนุ่งห่มไอ้แบบที่ท่านห่ม อาตมาก็ห่มเป็นนะห่ม อย่างพระทั้งหลายข้างนอกนะห่มลูกบวบห่มอะไรก็ห่มเป็นอ่ะ ห่มแหวกห่มคลอง อะไร ได้ แต่ว่าเราก็มาห่มอย่างของเราซะ นะดีไม่ดีโอ้โหมีที two in three ด้วยนะ คือมีสองผืนแต่ว่าเหมือนสกติเป็นผืนที่สาม
ครับ
ได้นี่ <laughs> เรียกว่า two in three <laughs> ไม่ใช่ two in one นะ two in three ถ้ามีสามผืนเราก็เล่นสองผืนเท่านั้นก็เป็น two แต่เป็นสามได้เหมือนกัน นั่นน่ะหลักหนึ่ง ทีนี้เรามาโกน เราไม่โกนคิ้วเสร็จแล้ว เราก็เลยไม่โกนคิ้วมาตลอด จนกระทั่งสุดท้ายเรื่องอะไรก็แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะไปโกนทำไมล่ะ กลับไปโกนคิ้วให้มัน ไปเหมือนทางโน้นผิดกฎหมายสอง พระพุทธเจ้าไม่ได้พาโกนคิ้ว ศาสนาพระเจ้าไม่ได้มีโกนคิ้วท่านไม่ได้ให้โกนคิ้วให้โกนแต่หนวดกับผม โกนหนวดโกนผมเท่านั้น เกสามัตสุให้โกนสองอย่างไม่ได้ให้โกนคิ้วท่านก็ไม่ได้โกนคิ้วกัน พระในสมัยพระพุทธเจ้าแม้แต่พระใน ประเทศหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้โกนคิ้วพระของพุทธเนี่ย มีโกนคิ้วที่เอาไปจากภาษาเอาไปจากพุทธไทย ไทยนี่แหละโกนคิ้วเป็นต้นตำรับโกนคิ้วพุทธศาสนาพระโกนคิ้วอยู่ไทยเนี่ยเป็นต้นตำรับ เขาก็เล่ามาว่าตั้งแต่สมัยมีสงคราม แล้วก็มีพระพม่า เข้ามา ก็เลยจะจับ สปายพม่าพระปลอมตัวมาเป็นพระ โกนคิ้วมา ก็ให้พระไทยโกนคิ้วเสร็จแล้วก็ต้องโกนกันมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ว่างั้นนะนั่นประวัติ เหตุนั้นเราจึงโกนคิ้วกันทีนี้เมื่อเราไม่โกนคิ้วแล้วเราก็ถูกต้องตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าด้วยเราก็เลยไม่โกนคิ้วกันไง ทั้งสมณะและทั้ง สิกขมา